สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่รักก็มีหัวข้อดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ จากประสบการณ์ของพี่รักนะคะ แล้วก็วันนี้พี่รักก็คือว่าจะมีหัวข้อที่แบบว่าอยากพูดอยากบอกมากเลยหัวข้อในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นการที่แบบว่าอยากให้ทุกคนต้องตัดสินใจให้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือวันนี้พี่รักจะมาคุยนะคะฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านนะคะ อันเนี้ยคือพี่รักอยากจะบอกเลยว่าหลายคนอยากประสบความสำเร็จ อยากรวยอยาก ได้นั่นนี่นู่นนั่นใช่ไหมคะแต่ว่าทุกคนไม่ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน คือเป้าหมายที่ชัดเจนทำไมพี่รักถึงบอกว่าฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้าน พี่รักอยากจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยถ้าพี่รักจะมี100 ล้านเนี่ยมันก็โอเคนะมันได้แล้วนะเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าเราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยพี่รักอยากจะบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า สิ่งที่พูดออกไปกับในจิตใจเราอ่ะมันต้อง balance กันค่ะ ไม่ใช่ว่าฉันต้องการมีเงิน100 ล้าน แต่ในใจเราค้านเฮ้ยจะได้เหรอจะมีเหรอ เป็นไปได้เหรอฉันจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ไม่ว่าการจะทำอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นพี่รักอ่ะ ฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้าน เพราะว่าพี่รักรู้ด้วยว่าตอนนี้สภาพจิตใจของพี่รักก็พร้อมที่จะเป็นคนมีเงิน100 ล้าน พร้อมที่แบบว่า คือจิตใจอ่ะมัน balance กันมันไม่ขัดแย้งกันละอย่างเมื่อก่อนอ่ะพี่รักไม่มีเงินใช่ไหมคะ พี่รักก็บอกโหแล้วเราจะรวยไหมเนี่ยเราจะมีตังค์ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราคิดอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าเขาเรียกอะไรหดหู่ท้อแท้ไปใช่ไหมคะพอพี่รักฝึกจิตหรือว่าฝึกการทำงานมาหลายๆอย่างหลายๆอาชีพ จากประสบการณ์ตั้งแต่วันนั้นถึงวันเนี้ยพี่รักบอกตัวเองเสมอเลยว่าโอ้ฉันพร้อมว่าฉันพร้อมที่จะเป็นคนที่จะมีเงิน100 ล้านได้ละ คือฉันคู่ควรกับสิ่งตรงนี้เนี่ยพี่รักบอกตัวเองทุกๆวันแหละพี่รักอยากจะบอกว่าทุกคนอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมให้ตั้งเป้าไว้เลยตั้งความหมายชัดเจนไปเลยยอดขายเดือนเนี้ย200,000ตั้งไว้เลยพี่รักนึกย้อนกลับไปตอนนั้นอะพี่รักก็โอ้ขอให้เดือนเนี้ยขอให้มียอด ปิดยอดได้500,000นะได้จริงๆค่ะคือมันไม่ขัดแย้งกันแล้วจิตเราอะให้มุ่งไปตรงนั้นที่เดียวอย่างวันนั้นพี่รักบอกว่าโอ้ขอเดือนเนี้ยสิ้นปีประมาณสัก10 ปีที่แล้วใช่ไหมคะสิ้นเดือนเนี้ยขอได้500,000นะ พี่รักไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลยคิดแต่ว่ายอดเดือนนี้500,000สรุปว่าได้530,000กว่า34,000 บาทพี่รักจำได้เลยพี่รักบอกโอ้โหแบบจิตที่มุ่งมั่นจิตที่ชัดเจนน่ะมันจะส่งต่อกับเป้าหมายเราได้ค่ะโดยที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อโต้แย้งเนี่ยพี่รักก็เลยว่าเอาเคล็ดลับตรงนั้นนะหรือว่าเอาสิ่งที่พี่รักปฏิบัติตรงนั้นนะมาใช้ในวันนี้พี่รักก็รวบรวมประสบการณ์แต่ละประสบการณ์ของพี่รักมาใช่ไหมคะแล้วก็ใช่เนาะจิตข้างในเราต้องไม่ค้านกันตอนนี้พี่รักบอกเลยว่าฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านพี่รักบอกทุกวันเลยแล้วก็พี่รักก็บอกด้วยว่าจิตที่ตื่นรู้จิตที่เบิกบานแล้วพี่รักก็แบบว่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสคืออารมณ์ของพี่รักจะดีเลยพี่รักบอกเลยว่าตอนนี้พี่รักเป็นคนที่แบบมีอารมณ์ดีทุกๆวันแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขกับใครตัดข้อผูกมัดแล้วก็เงื่อนไขในใจเราให้หมดนะคะอันนี้พี่รักบอกเลยว่ากว่าจะผ่านมาได้ทำยากต้องฝึกทำทุกวันค่ะอย่างเมื่อก่อนเนี่ย เงื่อนไขของพี่รักก็เยอะโหแบบโหจะต้องทำไอ้นี่ก่อนสิต้องทำให้เป็นลำดับก่อนที่นี่นู่นน่ะโหเยอะบางทีเราก็ยังอึดอัดกับตัวเราเลยใช่ไหมคะก็ค่อยตัดเงื่อนไขแล้วก็ข้อผูกมัดต่างๆออกไปนะคะถ้าเกิดเราอะทำให้ตัวเราเป็นอิสระได้เนี่ยเราก็สามารถทำให้คนข้างๆเราเป็นอิสระได้อ่ะคนข้างๆเราจะเป็นอิสระได้ยังไงล่ะคะก็บางทีเราไปเจ้ากี้เจ้าการเขาไงเธอต้องทำอย่างนั้นสิเธอต้องทำอย่างนี้สิเธอต้องเป็นอย่างนั้นสิเธอต้องเป็นอย่างนี้สิใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราปลดปล่อยตัวเราเป็นอิสระแล้วเนี่ยคนข้างๆเราก็จะได้รับการปลดปล่อยโดยอัตโนมัติเลยนั่นคือสิ่งที่วิเศษสุดเลยค่ะพอทุกอย่างเป็นอิสระทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราก็จะมีความคิดที่แบบว่าชัดเจนอะแรงกล้าอย่างพี่รักบอกทำไมถึงกล้าบอกว่าฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านเพราะตอนนี้จิตพี่รักอะมัน balance กันแล้วอะทั้งภายนอกภายในสมดุลคือทุกอย่างไม่มีอะไรมาขวางกั้นพี่รักได้เลยเพราะพี่รักตัดจาก ข้อผูกมัดหรือว่าเงื่อนไขต่างๆทั้งหมดทั้งมวลได้ไม่ว่าจะเป็นตัวพี่รักเองหรือว่าคนรอบข้างก็ใช่อ่ะเอ้ยใครอยากทำอะไรทำไปอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับฉันเพราะว่าอย่างพี่รักบอกว่า เราอยากกินข้าว แต่ว่าเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะถ้าบอกว่าทำไมไม่กินข้าวล่ะนั่นคือเราไปสร้างเงื่อนไขให้เขาใช่ไหมคะอันนี้คือแบบพี่รักยกตัวอย่างง่ายๆใช่ไหมคะพี่รักก็เลยอยากจะบอกว่าให้เป็นอิสระทั้งหมดทั้งมวลค่ะแล้วเรามุ่งเป้าหมายชัดเจนไปเลยไม่ว่าคุณต้องการจะทำอะไรและอย่างก็คือว่าคนทุกคนจะรู้จิตของตัวเองดีรู้ว่าเราต้องการอะไรรู้ความรู้สึกของเราอย่างตอนนี้พี่รักบอกว่าฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านใช่ไหมคะแต่ว่าอ่ะน้อยคนอะฉันคู่ควรกับเงิน10 ล้านอันนั้นก็ไม่ผิดไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอย่างตอนนี้พี่รักบอกเลยว่าฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านอ่ะอย่างน้อยคนอะ เขาคู่ควรกับเงิน10 ล้านอ่ะคู่ควรกับเงิน 1,000 ล้านคือแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันใช่ไหมความคิดเพราะฉะนั้นพี่รักบอกว่าเอาความรู้สึกจากข้างในเรามาจริงๆให้มันเกิดแรงสั่นสะเทือนออกไป แรงสั่นสะเทือนออกไปให้เกิดเป็นพลังงานแผ่ออกไปว่าเราฉันต้องการแบบนี้จริงๆแล้วก็ให้เป็นอิสระจากทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่ว่าจะเป็นจากจิตเราหรือว่าตัวเราจากคนใกล้ชิดไม่ต้องไปเจ้ากี้เจ้าการชีวิตใครค่ะเมื่อก่อนนะพี่รักก็โหเป็นอะโหเจ้ากี้เจ้าการชีวิตคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นสรุปแล้ว คนที่เหนื่อยคือเราเพราะว่าพอเขาไม่ทำตามใจเราเนี่ยเราก็จะหงุดหงิดแล้วใช่ไหมคะกว่าพี่รักจะปลดปล่อยตรงนี้ได้เนี่ยโอ้โหใช้ฝึกมานานมากค่ะฝึกมานานเยอะมากเลยโอ้โหแบบการคิดลบอะมันจะทำให้เราเสียพลังงานไปเยอะมากเลยนะคะพี่รักบอกว่าพอพี่รักมาฝึกคิดบวกมาฝึกจิตให้ตื่นรู้ฝึกจิตให้เบิกบานฝึกจิตให้บริสุทธิ์ได้เนี่ยพี่รักบอกโอ้โหแบบ สุดยอดจริงๆเลยมันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยทำไมฉันไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนเวลาฝึกไม่เหมือนกันอย่างพี่รักเนี่ย รวบรวมแล้วก็ประมาณ10 13 14 15 ปีเริ่มตั้งแต่สวดมนต์แล้วก็เริ่มฝึกนั่งสมาธิเดินจงกรมเริ่มหาที่วิเวกออกธุดงค์นี่ไม่ใช่โกนหัวไปบวชนะคะก็คือว่าไปหาที่สงบแล้วก็ฝึกอยู่กับคนเดียวนานๆนะคะ ของพี่รักก็ใช้ประมาณ10กว่าปีนะคะแต่ว่าเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่พี่รักอยากจะบอกว่าให้รู้ว่าข้างในเราน่ะจิตเราต้องการอะไรจิตเราต้องการอะไรเราอยากเป็นอะไรเราอยากได้อะไรเราอยากเห็นอะไรให้รู้ด้วยตัวของตัวเองแล้วก็ให้รู้ตัวเองอ่ะคือ ไม่มีพี่รักคิดว่าไม่มีใครหรอกที่จะมาได้สิ่งของเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ดูจิตของตัวเองกันแล้วก็ให้รู้ให้แน่ว่าเราต้องการอะไรอย่างพี่รักก็กล้าพูดได้เลยว่าตอนนี้ฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆอย่างอย่างเมื่อก่อนพี่รักก็ไม่เคยกล้าฝันเลยไม่เคยฝันเลยว่า เมื่อก่อนพี่รักเป็นเด็กใช่ไหมคะโหโอกาสเนี่ยฉันจะได้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวไหมโหฉันจะมีรถขับกับเขาไหมคือไม่กล้าฝันน่ะหนึ่งเราเป็นเด็กบ้านนอกเราเกิดบ้านนอกเป็นลูกชาวนาแล้วเราก็ไม่มีปริญญาด้วยเราไม่กล้าฝันใช่ไหมคะแต่ว่าประสบการณ์แต่ละประสบการณ์ที่พี่รักสะสมมาหรือว่าการทำงานจากที่ว่าประสบความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยความภูมิใจทีละเล็กทีละน้อยหรือว่าการได้ทำสิ่งดีๆเนี่ยมันเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นใช่ไหมคะมันก็ทำให้ใจพี่รักพองโตแล้วก็โอ้โห ฉันคู่ควรอะฉันคู่ควรกับสิ่งนี้ ฉันต้องมีสิ่งนี้ฉันคู่ควรฉันพร้อมแล้วอะถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายก็คือว่าคือบารมีรองรับกับสิ่งที่เราจะได้มามันต้อง balance กันนะคะ อย่างบางคนน่ะ โอ้ ได้เงินมาเนี่ย10 ล้าน20 ล้าน เราบริหารเงินไม่เป็นคือตกใจใช่ไหมคะบริหารเงินไม่เป็นเนี่ยก็คือ หายไปเลยเดี๋ยวคนนั้นคนนี้มายืมบ้างอะซื้อของแบบว่าฟุ่มเฟือยนี่นู่นนั่นก็คือนั่นคือว่าบารมีรองรับไม่พอและอย่างคือบริหารเงินไม่เป็นแต่ตอนนี้พี่รักบอกตัวเองคุยกับตัวเองถามตัวเองเลยว่าบารมีฉันพอละที่จะรองรับ เงิน100 ล้านแล้วก็ความรู้ความสามารถหรือว่าประสบการณ์ฉันพร้อมแล้วที่สำคัญก็คือว่าจิตเราพร้อมแล้วจิตเราเปิดแล้วที่ว่าเฮ้ยฉันคู่ควรกับสิ่งนี้นะพี่รักเลยอยากจะบอกให้ทุกคนน่ะมองหาสิ่งคู่ควรให้กับตัวเองแล้วสิ่งเนี้ยใครก็หยิบยื่นให้เราไม่ได้ค่ะตัวเราเท่านั้นที่รู้ ว่าเราคู่ควรกับอะไรเราอยากได้อะไรเราอยากเป็นอะไรใช่ไหมคะเหมือนเพื่อนพี่รักเนี่ยจากที่ เป็นบรรจุเป็นข้าราชการเล็กๆตอนนี้ก็เป็น C จาก C3 C5 ตอนนี้เป็น C7 ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ระดับ8เพราะว่าเขารู้ไงว่าวันนั้นมาหาพี่รักบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปสอบผู้บริหารแล้วนะโอ้ยดีใจเราก็ดีใจกับเพื่อนเนาะคือบอกอ่ะทำไมโอ้ยเขาก็ พูดคิดเหมือนพี่รักเลยพร้อมละอยากเป็นผู้บริหารละ ไม่อยากสอนหนังสือแบบนี้ละอยากเป็นผู้บริหารละนั่นไง ทุกคนต้องรู้ด้วยตัวของตัวเองใช่ไหมคะว่าเราคู่ควรกับอะไรเราอยากเป็นอะไรเราอยากได้อะไรเหมือนพี่รักวันเนี้ยพี่รักบอกตัวเองแล้วก็ภูมิใจ จากข้างในพี่รักเลยอ่ะมันออกมาเลยบอกโหฉันคู่ควรกับเงิน100 ล้านละฉันต้องมีแล้วล่ะ และบารมีฉันรองรับก็พอแล้วเพราะว่าเราได้มาเรารู้จักบริหารจัดการเป็นใช่ไหมคะตรงนี้คือสำคัญมากเลยบางคนนะได้มาบริหารจัดการไม่เป็นนั่นก็คือว่าถ้ามองอีกมุมนึงคือว่าบารมียังไม่พอที่จะรองรับ ก็มีอันเขาเรียกอะไรให้มันหายไปหรือว่าให้มันหมดไป ง่ายๆเลยพี่รักก็บอกว่าให้ดูจิตเราว่าเราคู่ควรกับอะไร อยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่พี่รักมาพูดแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่พี่รักก็ฝึกฝนทำมาเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใครแล้วอย่างคือเป็นด้วยว่าความสำเร็จที่มันมาจากใจแล้วก็พี่รักก็อยากมาส่งต่อให้กับทุกๆคนใช่ไหมคะคืออะไรที่มันดีอ่ะพี่รักอยากส่งต่อให้กับโลกใบนี้เพราะว่ามันมีความสุขอ่ะแล้วอย่างที่พี่รักเป็นแบบเนี้ยความสุขคือมันมาจากข้างในอ่ะด้วยความปรารถนาดีจากพี่รักนะคะ Infinity 8998 นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ